คือเห็นวิตัวใหญ่อย่างนี้นะวิเป็นเลือดจางนะอ้วนนั่นแหละเอาง่ายๆเออเลือดจางนะพี่เนี่ยนั่งนั่งขนาดหนูนั่งผิงไฟใช่ไหมหนูกำอย่างเงี้ยเลือดหนูไม่เดินเลยเย็นมันเย็นไงมันเย็นจริงๆนะไม่ค่อยอยากกลับบ้านเลยหนาว <laughs> เออแต่พออยู่ปทุมทำไมคะเปิดแอร์ฉ่ำ
<laughs>
ยี่สิบองศาแล้วห่มผ้าห่มเอออ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หนูไม่เคยเปิดรีวิวเลย
ขอตะกร้าหน่อยจ้า
ตัวนี้หนูไม่เคยเปิดรีวิวเลยนะคะสี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
อ่าชื่อรายการว่ากางเกงเอว
กางเกงลำ
ลำลอง
กางเกงอันวีฟังหนูค่ะ <laughs> กางเกงลำลองเอวสม็อคหญิง
โอ้โหชื่อยาวนะเนี่ย
แล้วหนูก็ลิ้นพัน
กางเกงลำลองเอวสม็อคหญิงโอ้ my god ชื่อยาวมากเวอร์
จริงจริงคุณนะจริง
อ่ะสม็อกอย่างไหนมาดูกันได้เลยค่ะว่าตัว detail ด้านในเป็นประมาณไหนถูกใจใครหรือเปล่า
ครับผมครับผม
เราไม่เคยเปิดเลยนะอันนี้จริงๆลูกค้า
ใช่ สี่พันเก้า
อ๋อโอเคราคาดี
สี่พันเก้า
เป็นเอวสม็อกเนี่ยแม่อุ๊ยโอเคเลยนะนี่ลูกค้าเก้าสิบโลนะจ๊ะ
แอดวีค่ะ
ตัวนี้
เค ดับเบิลยู อี เข้าวันไหนคะ
เค ดับเบิลยู อี เหรอคะโอ้ปกติเราจะเข้าช่วงปลายเดือนทุกเดือนเลยนะคะตู้ เค ดับเบิลยู อี จะลงประมาณช่วงปลายเดือนตั้งแต่วันที่ยี่สิบเป็นต้นไปคือรอเตรียมตัวจองได้เลย
ครับผม
นะส่วนตู้ลงก็คือเดี๋ยวเราระบุวันให้อีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่า เค ดับเบิลยู อี เราจะลงหลายตู้นิดนึง
อืม
นะคะลงหลายตู้แล้วก็จะมีแบบเดี๋ยวนัดวันอีกทีหนึ่งนะแม่อ่ะตัวนี้ค่ะใครชอบไหมเป็นกางเกง feel ลำลองนะคะกางเกงแม่บ้านนะคะกางเกงแม่บ้านใส่สบายสบายเอวยังยืดเอวสม็อกทั่วไปเลยเนี่ยตัวละห้าสิบแขวนขายได้เลยค่ะพี่ตัวนี้คือค่อนข้างเยอะนิดนึงส่วนใหญ่ก็จะเป็น feel แบบเอ่อ cotton poly spandex นะคะอย่างเงี้ยเป็น feel เออใส่ง่ายๆสบายๆนะคะไม่ใช่ skinny นะแม่ตัวนี้ก็เป็น feel ขากระบอกนะคะใส่สบายเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมโพลีชีฟองมีติดไปบ้างเนี่ยสเปนเด็กยืดๆอย่างเงี้ยพี่อันนี้คือตอบโจทย์แม่บ้านเอาจริงๆมาชอบใส่มากอยู่บ้านอะ
ใช่ มันสบายนะ
ใส่สบายใส่นอนค่ะแม่ชอบจริงนะแม่เห็นวิทเป็นแบบแม่ใช่ปะอยู่บ้านเฉยๆก็ใส่ผ้าถุงเดินนะคะ <laughs> อะไรก็ตามที่ใส่สบายฉันใส่หมดค่ะเออเสื้อผ้าทุกวันนี้ก็คือไม่เน้นสวยค่ะเน้นใส่สบายเออ่เน้นใส่สบายไว้ก่อนแอดพลอยเหรอคะอ๋อแอดพลอยวันนี้ไม่ได้มามาขึ้นไลฟ์ค่ะจะเป็นแอดวีแทนนะลูกค้าวันนี้เจอแอดวีแทนค่ะช่วงนี้แอดพลอยไม่ค่อยสบายค่ะก็เลยอาจจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะเจอวีก่อนก็ได้แหม
ใช
<laughs> หรือเบื่อหน้าวีแล้วใช่ไหมขึ้นไลฟ์นานเกินสองเดือนแล้วเนี่ย <laughs> เดือนกว่าสองเดือนแล้วใช่ไหมเออนะเจอแอดวีก็ได้ค่ะเออเอ้ยทรงมันสวยนะพี่ดูสิเนี่ยเห็นไหมหนูให้ดูเลยว่า
ทรงสวยจริง
เนี่ยอย่างเงี้ยมันใส่จริงๆมันก็ใส่ทำงานได้เนาะ
ใช่มันใส่ทำงานได้
ใส่ทำงานได้เอวสม็อกเป็นขากระบอกอะไรอย่างเงี้ยพี่สีดำสีดำจริงๆมันก็ไม่ได้ดำเยอะนะมันก็มีสีอื่นค้าปนไปนะคะแต่บางคนก็ชอบดำล้วนเพราะว่าเขาไปขายแบบนี่เห็นไหมนิโกแอนค่ะผ้า cotton ด้วยตัวนี้ วิแพงนะเนี่ยนิโกแอนลูกค้า งานตัดเย็บนิโกแอนดีมากแต่จริงๆอันเนี้ยงานญี่ปุ่นหนูหนูให้คะแนนเขาอยู่แล้วแหละพวกงาน cutting อย่างเงี้ย cutting งานแบบ งานตัดเย็บงาน detail อะไรอย่างเงี้ยคือเขาค่อนข้างออกแบบมาได้ตรงโจทย์ นะตรงโจทย์ของคนใส่ งานของญี่ปุ่นนะแม่อันนี้เก้าสิบโลนะคะงานเก้าสิบโลประมาณสองถึงสองร้อยห้าสิบบวกนะประมาณสองร้อยห้าสิบบวกเลยนะคะใครชอบงานกางเกงเอวสม็อกใส่อยู่บ้านใส่สไตล์แม่บ้านหรืออยู่กลุ่มแบบว่า เอ่ออุตสาหกรรมเขาเรียกว่าอะไรนิคมอ่ะนิคมอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะขายดีอันนี้อิงงิค่ะอุ้ยทรงสวยมากสีขาวจั๊วเลยป้ายห้อยนะคะ
อืม
เนี่ยเห็นไหม ทรงสวยทุกตัวเลยลูกค้าใครอยากได้งานเอวสม็อกใส่สบายๆอย่างเงี้ยหนูแนะนำว่ารหัสเนี้ยน่าจะตอบโจทย์แม่บ้านหลาย ๆ หลาย ๆกลุ่มที่ยูค่ะอุ้ยเสียงดังนิดนึงนะ
จียูค่ะ
เสียงเข้าไหมจ๊ะ แม่ได้ยินเสียงเสียงหนูชัดอยู่เนาะเพราะว่ามันมีตู้มาลง แล้วเสียงดังนิดนึงว้ายอันนี้ อ่าอันนี้เป็นของยูนิค่ะอุ้ยเนื้อผ้าดีมากเลย ของยูนิค่ะว้าว สวยสวยสวยลูกค้าอ่ะใครอยากได้นะน้องแพร แจ้งรหัสให้พี่ได้เลยค่ะ
ลูกนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นโกสสี่หนึ่งเจ็ดนะคะแม่ โกสสี่หนึ่งเจ็ด เอ เก้าสิบโลนะคะ ลูกรีวิวส่งฟรีนะคะปอปาศูนย์สองเข้ามาได้เลย
ครับผม ปอปาศูนย์สอง
Yes sir
เอ่อปอปาศูนย์สองได้กางเกงแบบที่วิโชว์ไปเลย เป็นกางเกงเอวยางยืดกางเกงสไตล์แม่บ้านนะคะสม็อกอย่างเงี้ยใส่สบายสบายอยู่บ้านแขวนขายตัวละห้าสิบตัวละแปดสิบได้เลยค่ะ สอเสือศูนย์สองนะส่งให้ฟรีค่ะใครสนใจรับพิมพ์มาได้เลยนะคะ
อะไรอะไร
สวยจริงนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมมันก็จะมีแฟชั่นติดๆไปบ้างนะคะพวกผ้าสเปนเด็กผ้าแบบผ้ายืดๆใส่สบายๆอย่างเงี้ยเห็นไหมผ้าเด้งๆเป็นเหมือนผ้าสะดุ้งอ่ะอ่าอารมณ์เหมือนผ้าสะดุ้งนะคะ
อ๋อ ใช่ ลื่นๆใส่ส่บาย
ลื นๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยแม่นะคะนี่เห็นไหมทรงสวยบางตัวก็เป็น feel แบบใส่ทำงานหรือว่า match กับชุดเที่ยวได้เลยนะใส่คู่กับเชิ้ตได้หรือว่าจะเป็นสไตล์แบบเสื้อปาดไหล่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดลูกค้านะคะแนะนำเลยว่าอันเนี้ยน่าจะตอบโจทย์สำหรับใครที่ขายแบบเสื้อผ้าราคาไม่สูงมากอยากได้กางเกงในสไตล์ที่อยู่ในกลุ่มแม่บ้านน่ะน้องพี่ไปขายอย่างเงี้ยคนในชุมชนทั่วไปอย่างเงี้ยก็อันนี้ได้นะคะ
ใช่
ลูกค้าอันนี้น่าจะตอบโจทย์สอเสือศูนย์สองนะคะส่งฟรีเลยนะคะสอเสือศูนย์สองส่งฟรีเลยเนาะนะคะลูกรีวิวใครรับไหมคะลูกรีวิวใครรับไหมจะไปงานอื่นแล้วนะ อ่าได้ไหมได้ไหมอุ้ยสวยนะลูกค้าเนี่ยมีแต่ตัวสวยๆเลย
เฮ้ย
แล้ว
หนูพูดผิด
ฮะ
ปอปาศูนย์สอง
แรงมาก เอาใหม่ reset ปึ้งขอโทษนะลูกค้าหนูเอาใหม่อีกรอบนะน้องแจ้ง
เออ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 
รหัสผิดเป็นรหัสปอปาศูนย์สอง
ใช่ใช่
นะคะเป็นรหัสปอปาศูนย์สองลูกนี้นะคะราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาท
ใช่ค่ะ ราคาสี่พันเก้าร้อยบาท
ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทพี่พี่พี่พิมพ์มาใหม่นะใครพิมพ์สองศูนย์สองหนูขอหนูขออีกรอบหนึ่ง
โอเคโซเอาแล้วค่ะ
ปอปาศูนย์สอง โอเคค่ะ วินี่สวยมากเนี่ยนี่นี่คนแถวเนี่ยไม่เยอะคนแถวบ้านเราดิฉันชอบใส่แบบนี้ <laughs> คนแถวบ้านคนข้างบ้านเท่ากับนี่เอง <laughs> นี่เอง <laughs> ฉันเองเออ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ โอ้ยอันนี้สวยอันนี้เก๋นะเออแม่ดิฉันชอบใส่ เป็นเป็นกางเกงเป็นแบบเหมือนกางเกงแต่เป็น
เออแต่เป็นผ้ายืด
skinny ค่ะ <laughs> เอออุ้ยผ้าลินินนั่นอะใช่ไหมสวยลูกค้า นะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะเป็นของพี่พลอยนะคะน้องแพรใช่ไหมจ๊ะ
ขออภัยค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นของพี่พลอยเนาะโอเคหนูต้องกราบขออภัยด้วยเพราะว่าหนูน้องแจ้งรหัสมาผิดก็เลยพูดพูดรหัสไปผิด <laughs> โอเคอ้าวเหรอพี่ยกเลิกเหรอ
ขอยกเลิกนะคะ กดผิด
อ๋อเหรอโอเคไม่เป็นไรแล้วถ้าเป็นพี่
ใครยกเลิกพี่พลอยใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่พลอยขอยกเลิกใช่ไหมคะยกเลิกปปาศูนย์สองใช่ไหม ยังไม่เอาใช่ไหมคะตัวนี้อ่ะ
อ่ะเอาใหม่
งั้นเป็นของพี่อันนี้พี่คนนั้นไหม พี่ประทีปพี่ประทีปพี่ประทีปยังอยู่ไหมคะพี่ประทีปรับไหมอันนี้ส่งให้ฟรีนะ
เออ
พี่ประทีปยังรับไหมคะตัวนี้ค่ะกางเกงสไตล์แบบแม่บ้านใส่ง่ายๆสบายๆราคาถูกๆนะคะ หนูแนะนำเลยว่าอันเนี้ยสวยมากแล้วก็ตำหนิที่เจอแทบจะไม่เจอเลยเนาะแอดฟ้ายางตายนี่ยังไม่เจอ่เลยแต่ถามว่ามีหลุดตาไปไหม
ใช มีไหมมี มี
มันก็มีบ้าง่เนาะประมาณ
ใช
หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่โดยรวมก็คือผ้าใหม่แทบทุกตัวเลย
ใช่ค่ะ
ผ้าใหม่แทบทุกตัวเลยลูกค้าและหนูบอกว่ามันเจอตำหนิน้อยอะ ตัวเปื้อนหนูตอนนี้หนูยังไม่เจอแต่อาจจะมีหลุดตาไปบ้างนะคะเนาะเอวตรงเอวอ่ายังตายอะไรอย่างเงี้ยอ่านติดติดไปเนาะนะคะ
เอาไปซักแล้วรีดคือขึ้นเราสวยมาก
ค่ะ ใครรับไหมคะตัวนี้หนูจะรันงานใหม่แล้วนะลูกค้าตัวนี้ค่ะกางเกงสไตล์เอวยางยืดเอวสม็อกสไตล์แม่บ้านใส่สบายๆขายง่ายๆตามตลาดนัดคลองถมตัวละห้าสิบตัวละแปดสิบนะคะลูกค้าตัวนี้คือแนะนำเลยว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบขายงานกางเกงเงี้ยเอวยืดเอวยืดไม่ต้องไปวัดไซส์อะไรให้มันเหนื่อยอะลูกค้านะคะเอาตัวนี้ไปเลย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ โลสองร้อยห้าสิบ บวกนะประมาณสองร้อยห้าสิบบวกบวกเลยนะคะลูกค้า เนี่ยเห็นไหมหยิบมาก็มีแต่ตัวสวยๆตำหนิคือน้อยมาก ตำหนิคือน้อยมากๆเลยลูกค้า นี่เห็นไหม Uniqlo มาอีกแล้ว งานแบรนด์มีแน่นอน งานแบรนด์มีออกแน่นอนนะคะ
ยูนิโค
Uniqlo ค่ะตัวนี้อุ้ยอันนี้เป็นขากระดิ่งด้วยนะ ตัวมัม ตัวมัมมากๆเลยนะคะ เออ ผ้าชีฟองเนี่ยผ้าสเปนเด็กผ้าเย็นๆเนี่ยแม่เอ้ยเนี่ยขายดีขายดี
ใส่สบายมาก
พูดจริงนะ ถ้าไปขายแขวนแขวนขาย <laughs> ขายแขวน
ใครแขวน
แขวนขายตามนัดเนี่ยตอนเย็นน่ะ ลูกค้า เนี่ยมีแต่คนมาลุมล้อมเลยล่ะ
ภูมิแพ้
เนี่ย ตัวละห้าสิบตัวละแปดสิบนะคะ ลงตลาดนัดได้เลย ใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมลูกค้ายางตายเดี๋ยวหนูจะแจ้งว่ายางตายนะแม่เออ นี่ค่ะ สภาพสมบูรณ์เลยค่อนข้างใหม่ค่อนข้างสะอาดนะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวน้องปอยเอาโบรามาโชว์ได้เลยครับ นี่อ่ะใครอยากรับนะคะ ตัวนี้ยังว่างเนาะปอปาศูนย์สองนะคะปอปาศูนย์สองรีวิวส่งให้ฟรีนะคะรีวิวส่งให้ฟรีใครอยากได้พิมพ์รหัส ซี เอฟ มาได้เลยค่ะ ปอปาศูนย์สองเห็นไหมอ่ะดู detail ไปอันนี้หนูแขวนไม่ได้รีดนะ ไม่ได้รีดไม่ได้ซักนะคะ ตัวนี้ ยังขนาดนี้เลย และถ้าแม่รีดอ่ะ และถ้าแม่ซักอ่ะ ตัวละแปดสิบตัวละร้อยก็ไปได้ค่ะ ต้นทุนตกตัวละเท่าไหร่จ้าน้องแพร สี่พันเก้าร้อย หารต่ำๆสองร้อยห้าสิบ
สี่พันเก้าเนาะ
ใช่ค่ะ สี่พันเก้าร้อย หารต่ำๆสองร้อยห้าสิบตัวโดยประมาณ
สิบเก้าบาท
สิบเก้าบาทค่ะ
เก้าบาท
เออ
ถูกมาก
ถูกมาก ขายตัวสามเก้ากำไรก็สิบบาทแล้ว
ใช่ เออแม่
ส่งให้ฟรีด้วย
โกสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ ปอปาศูนย์สองนะคะ
ครับผมเนี่ย
ใช้รีวิวส่งฟรีนะสี่พันเก้าจบเลยเก้าสิบโล
ใช่ค่ะ ใช่แล้วเอาเลย สวยเลิศสวยปังสวยจึ้งแน่นอนลูกค้า
ใช่นี่ขนาดยังไม่รีดมันยังดูสวยอะ
งานญี่ปุ่นนะ ลูกค้าไม่ใช่งานจีนนะ ตัวนี้งานญี่ปุ่น cutting ดีแน่นอน ลูกค้างานค่อนข้างสะอาดค่อนข้างใหม่เลย แบรนด์ก็คือมีให้ลุ้นเนาะ Uniqlo Zara อะไรอย่างงี้นิโกแอนนะคะ มีไหมพรมสวมหัว สวมไหมคะ มีจ้ะเมื่อเช้าเราเปิดตัว
แอล เจ็ดสอง
แอล เจ็ดสิบสองทั้งตัว blue กับตัว yellow ไปนะคะทั้งตัว blue กับตัว
สวยทั้งคู่คุณนะ
yellow ไปอ่ะต่อไปต่อไป